พยาบาลทั้งหมด และมอบรถเข็นให้เธอด้วย เธอโทรศัพท์หาป้าเตียวบ่าวเพื่อบอกเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วบอกว่าตอนเย็นจะกลับบ้าน จึงบอกป้ากับโปนบ่าวให้มารับ ตอนคืนฝนตกหนักมาก เตียวบ่าวได้ยินว่าพ่อจะกลับบ้าน เขาวิ่งไปโดยไม่ได้ถือร่มไปด้วย ขาป้าไม่ค่อยดีในวันที่ฝนตกจึงทำให้ปวดมาก เพิ่งเดินไม่กี่ก้าวก็ล้มลงกับพื้น มาลานผลักพ่อคนเดียวท่ามกลางสายฝน เสาหลักของครอบครัวล้มลง เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวจะผ่านประตูได้อย่างไร แม่ชรานอนติดเตียงมาหลายปี พี่คนโตก็ขาพิการหนึ่งข้าง เตียวบ่าวก็ยังเล็ก ทุกคนในบ้านต่างพึ่งพาผู้ชายคนนี้ ตอนนี้เขาไม่สามารถยืนได้อีกแล้ว หลังจากถึงบ้านเธอพยายามสุดกำลังเพื่อพาพ่อเตียวบ่าวเข้าบ้าน ตอนนี้เตียวบ่าวและป้ากลับมาแล้ว เตียวบ่าวไม่รู้ว่าพ่อของเขาเป็นอะไรไป และคลานไปถามพ่อ ทำไมพ่อไม่พูด พ่อตะกุกตะกักพยายามพูดแต่พูดไม่ได้ ตอนนี้ชายคนนี้รู้สึกล่มจมมากที่สุด ทุกคนในบ้านต่างต้องการให้ชายคนนี้ดูเอเล แต่ตอนนี้ทุกคนในบ้านต้องมาดูเอเลชายคนนี้ วันรุ่งขึ้นป้าลานพาเตี๋ยวบ่าวไปซื้ออาหาร สอนเขาให้เลือกอาหารถูกๆ